สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะ จ้า <laughs> น้องคำแพงสวัสดีจ้าด้วยคำแพง ฮะตอนนี้อยู่ไหนลูก เอ้าขี้ดื้อแท้ โอ้ตอนนี้หนูอยู่ไหนโอ้เจ็บบ่หูถูกหัวเจ็บบ่ฮือ ฮะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องวันที่เท่าไหร่คำแพงวันที่หกแล้วเมื่อนี้วันที่หก เดือนหก ปีหกหกนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อสี่วันสอบขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel ทุกทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยวันนี้เด้อจ้าเนาะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดถูกแน่ค่ะมีผู้ใด เมื่อวานนี้เข้าหลายหลายเจ้าอยู่เนาะ นี่หยังลูก โอ้ของปูสี่ศูนย์ก็เข้าสองน้อยของย่าขวัญก็เข้าเนาะเข้าสองน้อย โอ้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 สิตกสิตกนี่ค่ะ อยู่แบบอยู่กับกำแพงคำแพงแกงส้มก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอฟ ซี นั่นสิตกเอ้ยจับน้องนะเอ้ยเอ้ย พี่สาวเพิ่นหนิง สบายดี เอฟ ซี ได้ลูก ลูกสาวคนโต
สบายดี
<laughs> ลูกสาวคนโตของแม่เพนเองนะคะ อายุสิบสามปีแล้ว อยู่มอใดอยู่ห้องใดลูก
หมอสอง
มสอง ค่ะ มาหาน้องอยู่ที่กรุงเทพเนาะค่ะพาคำแพงแล้วก็ยายแล้วก็ลูกๆเนาะ มาหาน้องสาวอยู่ที่กรุงเทพค่ะอยู่ที่ อ่าคลองแปดลำลูกกาเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้เด้อค่ะเนาะค่ะทักมาเล่นน้ำคำแพงได้เด้อเนาะผู้ใดอยู่ใกล้คลองแปดทักมาเล่นน้ำคำแพงได้เด้อเนาะ ตอนนี้คำแพงอยู่ที่คลองแปดลำลูกกาเนาะคำแพงเนาะ เดี๋ยวจะพาคำแพงไปไหว้พระอยู่นะคะ เป้าเป้าเป้า นะคะคลิปนี้ค่ะแม่เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยวิ่งลูดของอาจารย์ไสวแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ของยาขอนเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้องคำแพงและ แม่เพนด้วยเด้อจ้าเนาะ ให้เพนด้วยนะคะเนาะเพราะว่านี่ค่ะเป็นร้าน อ่าคาราโอเกะเนาะร้านน้องสาวของน้องสาวแต่งงานกับ แฟนอยู่ไทยเหมือนกันเนาะค่ะ เปิดร้านอยู่ที่ ลำลูกกาคลองแปดเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนช่วยน้องสาวเด้อค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยว แม่เพ็ญจะให้เบิ่งตัวเลขเนาะว่าหมู่บ้านนี่ออกตัวใดเนาะแต่ว่า อ่าตัวเก่าเพ่นบ่ได้เอามานำเนาะนี่ค่ะเมื่อวานนี้น้อยพิเศษออกกะสามเก้าหนึ่งเนาะค่ะล่างออกเก้าแปดนะคะบนบนสามเก้าหนึ่งแล้วก็ล่างเก้าแปดเนาะส่วนน้อยปกติกะ บนเป็นศูนย์แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งของ ยาขอนเนาะที่เพ่นวงกลมให้เนาะค่ะ ล่างก็ศูนย์ห้ากะวงกลมให้ศูนย์ห้าเนาะค่ะ ส่วน วี ไอ พี เนาะ ออกแปดสามสามบนค่ะส่วนล่างก็หนึ่งห้าเนาะค่ะ มีผู้ใดถูกแน่มีผู้ใดถูกนำอาจารย์ใดแน่นะคะก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆอาจารย์แล้วก็ทุกๆเซียนเนาะเพราะว่าทุกท่านต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี คือกันเนาะค่ะถ้าว่าเพิ่นว่า เพิ่นเคยบอกเพิ่นว่าถ้าเห็นที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ยถูกถูกนำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่แน่ค่ะเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะเพิ่นเห็นเนาะ เอาเว้าหลายใหญ่ห่างค่ะมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะของย่าขวัญเนาะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยของย่าขวัญมื้อนี้ค่ะ เอฟ ซี กับเพิ่นจับคู่ให้มาก็มีแปดหนึ่งหกเจ็ดแปดเจ็ด เอ่อแปดสามค่ะแล้วก็หกแปด แปดศูนย์เจ็ดแปดเนาะแล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามศูนย์สามหกสามแล้วก็หนึ่งสามเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งสองแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเน้นมาให้อยู่ที่สามคู่ก็คือเออสี่คู่ก็คือแปดสาม หกแปดแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดสามเนาะค่ะ ย่าขวัญเพิ่นเน้นมาให้เนาะค่ะ สามสี่คู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้วันที่หกเดือนหกพหกหกเนาะค่ะพศหกหกเนาะกะมื้อนี้เป็นมื้อดี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะคะ เอาแคปหน้าจอแล้วบ่จ้ากะ ถ้าแคปหน้าจอเอาแล้ว กะมาเบิ่งต่อของ นี่ค่ะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวจับคู่ให้ บ่เข้านะคะ เอฟ ซี บ่เข้า เพิ่นจับคู่ให้ค่ะนี่ค่ะเมื่อวานนี้บ่เข้าเนาะแต่ว่าไปเข้าอ่าฮานอยสตาร์เนาะค่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะ ฮานอยสตาร์บอกค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเบิ่งเนาะ ออกไปเข้าตัวนั้นเบิดเลยค่ะทั้งบนทั้งล่างเนาะทั้งสี่หนึ่งทั้งสี่ศูนย์เนาะเพิ่นมักเพิ่นมักสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์ไปเข้าฮานอยสตาร์เนาะค่ะ เพราะว่า ฮานอยพิเศษกับฮานอยสตาร์ออกพร้อมกันเนาะ เมื่อวานนี้ ค่ะ เอา กลับมาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะนี่ค่ะ ก็มื้อนี้อาจารย์ไสวให้มาค่ะวิ่งลูดบนล่างค่ะวิ่งลูดบนล่างกะ ให้มามื้อนี้สี่กับสามเนาะค่ะ สี่กับสามนี่ค่ะกามีตัวประกบให้ หาหนึ่งสามเจ็ดสองเนาะเพิ่นว่ามื้อนี้บ่จับคู่ให้เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปจับคู่เอาเองเนาะค่ะส่วนเลขฝันของเพิ่นหรือเลขนิมิตเนาะเพิ่นก็ให้มาเก้าเจ็ดสามกับสี่สามเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวิ่งรูดของอาจารย์ไสวเนาะ สี่กับสามค่ะตัวประกบก็มีห้ามีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีสองเนาะแล้วก็เลขฝันค่ะก็มีเก้าเจ็ดสามแล้วก็สี่สามเพิ่นมักเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสี่สามเนาะมื้อนี้เนาะให้ เอฟ ซี ทั้งสอง เบิ่งแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะพิจารณาเอาค่ะ นี่ค่ะของอาจารย์ไสวได้ไปแล้วค่ะมาต่อของ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะนี่ค่ะของผู้ใหญ่ใจดีเมื่อวานนี้ก็ก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะมาทั้งสองตัวคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ให้มานี่ค่ะ บนล่างค่ะวิ่งรูดเก้ากับแปดเนาะ เก้ากับแปดเมื่อวานนี้เพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งมากอะตรงกับกับของอาจารย์ไสวเนาะมื้อนี้บ่ตรงค่ะ แต่ว่าให้ เอฟ ซี ทั้งสองเอามาจับคู่ใส่กันเนาะระหว่างของ อาจารย์ไสวแล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ของย่าขวัญเนาะมาเทียบใส่กันว่ามันตรงกันตัวไหนเนาะแล้วก็เอามาจับคู่ ใส่กันเด้อค่ะ เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้ให้มาค่ะ เก้ากับแปดเนาะเก้ากับแปดแล้วก็ ส่วนของอาจารย์ไสวให้สี่กับสามเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เบิ่งเอาไปจับคู่ใส่กันพิจารณาเอาว่าจะ ตัวใดจะเข้าตัวใดจะ แม่น เอฟ ซี ทั้งช่องเก่งทุกคนอยู่แล้วเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วค่ะแม่เพนก็อยากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเฮงเฮงรวยๆไปด้วยกันกับบ้าน เฮงซับแปดแปด บ้านหมวยรวยซับแปดแปดเนาะ สั่งตำไทยตำลาวได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ เพราะว่าไว้ใจได้เชื่อใจได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะแม่เพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคนเด้อค่ะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านโชค ดีร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเดินทางไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตของท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านทุกๆท่านเด้อค่ะ ขอขอบคุณทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะที่ เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆวันนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะคำแพงแกงส้มไปไหนแล้ว ดื้อมากเลยค่ะนะคะยายกับหลานเนาะไอ้ฝนเนาะ ค่ะพามาพามาน้ำกันเบิดเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะตามนี้เนาะ เอา กันลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า